สวัสดีเอฟซีทุกๆ ท่านพี่น้อง มาเบิ่งเห็ดสองสายพันธุ์เกิดอยู่ข้างๆ กันเลยพี่น้อง อันนี้สายพันธุ์สีนวลๆ เนาะค่ะเนาะ นี่เนาะ เบิ่งงามงามสองกอนี่พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ อันนี้พันธุ์สีนวลพี่น้อง พุ้น อันนี้สายพันธุ์ดำปึ๊ดเลยนี่พี่น้อง พันธุ์นี้คล้ายๆ ถ้าแม่นเห็ดเผิ้งก็สิแม่นเห็ดเผิ้งแม่มดจั่งซี้พี่น้อง อันนี้เพิ่นสิยำนี่กรุบกรุบ แฮงกรุบกว่าโตสีนวลๆ เด้พี่น้อง นี่ เพิ่นสิออกคล้ายๆ เห็ดอันแม่มดเลยนี่ อันนี้สกอเพิ่นเด้อพี่น้อง เห็นบ่ เพิ่นยังหนุ่มๆ อยู่เด้ นี่คือสกอของเห็ด สปอร์ สปอร์ เว้าผิดพี่น้อง สปอร์เห็ด นี่คือสปอร์ของเห็ดนะพี่น้อง พุ้นนะพี่น้อง เงาหนึ่งเห็นบ่พุ้นนะ งามงาม ไปยายพรพาไปเอา พี่น้องเอ้ย ถ้ามาเก็บเห็ดกับยายพรต้องขยันบูป่าเด้พี่น้อง แต่แม่นข่อยเป็นลูกสาวนาคักพี่น้องเอ้ย ทั้งบูป่านี่คักขนาดเด้นี่ พุ้น พี่น้องเอ้ย เอา แต่จั่งค่อยตัดพี่น้อง เพิ่นสิซ้ำ เพิ่นสิซ้ำ พุ้น เห็ดยายพรแต่มันงามคักพี่น้อง พุ้น เบิ่งเงานี่เพิ่นคือล้มแตงแมงแล้วนี่พี่น้อง มึงดูนี่ เห็นบ่ โอ้ย กิ่งลงโพนคุณลุนคุณลุนพี่น้องเอ้ย ไปไป ยายพรพาไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งแฮงงามคัก เหลียวเห็นแล้ว แต่ว่าต้องหม่นป่าเนาะค่ะเนาะ กอนี่แฮงแต่งามคักบัดนี้ พี่น้องเอ้ย เห็ดกำลังงาม พุ้น เอ้ย ปาดเอางามๆ แล้วนะพี่น้องว่าบ่ หม่องใดปาดได้ยายพรก็สิปาด หม่องใดพอโงยก็จั่งค่อยโงยจั่งซี้นะพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย งามคัก อันนี้ก็จ่งไว้ให้เพิ่นเป็นเชื้อปีหน้าพุ้นน่ะพี่น้อง เห็นบ่เงาพุ้นน่ะ เห็นบ่ อ๋อ มันอยู่ไกลตาพุ้นตั๊วนี่พี่น้อง เห็นบ่นี่ นี่สองดอกหนึ่งงามๆ พุ้นน่ะ เงานี่พี่น้องเบิ่ง ป๊าด เอา ต้องเนี่ยก็บ่ได้พี่น้อง ต้องละงวยแล้วเด้นี่ เบิ่ง พุ้นน่ะ งวยแล้วพี่น้อง งวยแล้ว โอ้ย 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 พี่น้องเอ้ย ยายพรพาโงยเอาเห็ดดอกใหญ่ๆ บานๆ พี่น้อง อ่อนๆ พร้อมเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้ พุ้นน่ะ พี่น้อง เบิ่งดึงเพิ่นออกมางามคักว่า พุ้นน่ะ สมางามคักแท้ พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย เห็ดเด้ โพดพ้อความงาม อันนี้เพิ่นเฒ่าแล้วนี่พี่น้อง ปล่อยเพิ่น ให้เพิ่นเป็นเชื้อปีหน้า พุ้นน่ะพี่น้อง ดอกหนึ่งเห็นบ่พุ้นน่ะ ดอกบักใหญ่เบ้อเริ่มแล้ว ยายพรสิหมุนไปเอาเนาะค่ะเนาะ งามคักพี่น้องเอ้ย เห็ดก็ได้ มื้อนี้พาพี่น้องเฮาโงยลูกเดียวพี่น้องเบิ่ง เอาวางเพิ่นไว้ซะก่อน พุ้นน่ะ แต่ละกอพี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง ว่ามันหนังสติ๊กพี่น้อง <laughs> ว่ามันงามหนังสติ๊ก เบิ่งดูพุ้น พุ้น งามคัก เบิ่งนี่ สะออนเห็ดพี่น้องเอ้ย กำลังงามๆ พุ้น กำลังเกิด เบิ่งขาเพิ่นพี่น้อง ความงามของเพิ่นเนาะ ป๊าด พี่น้อง เห็ดอลังการเลยบาดนี้ พุ้นน่ะ พี่น้อง งามคักบ่พุ้นน่ะ เห็ดแหม แต่มันงามคักพี่น้อง พุ้นน่ะเงาหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ พี้น่ะเงาหนึ่งพี่น้อง โอ้ย สะออนเห็ดพี่น้องพุ้นน่ะ งามงาม พุ้น แต่ดอกหนุ่มๆ สลัดจุ่มหนึ่ง พี่น้องจุ่มหนึ่งเห็นบ่ โอ้ พุ้นน่ะ โอ้ย งามคักพี่น้องพุ้นน่ะ เห็ดไหม งามแน่พี่น้อง จุ่มนี่ดอกใหญ่บาน พี่น้อง เบิ่ง เห็ดรุ่นนี้จะเป็นรุ่นสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามาเบิ่ง <laughs> โอ้ย งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย เห็ดโพดเห็ดพ้อบัดนี้ ลงมือเก็บกันเลยพี่น้อง เอา สะออนเห็ด กำลังงามๆเลยพี่น้องเอ้ย โพดพ้อความงามของเห็ด สะออนเห็ด เว้าได้คำเดียวเลยว่าสะออนเห็ดพี่น้องเอ้ย เบิ่ง อยู่ใต้ไม้พี่น้อง งัดขึ้นบ่ได้ในไม้ก็ได้ เอานั่น เห็ดกำลังงามพี่น้องเอ้ย กำลังบานพอดีเลยนี่ ส่ำนี่ พุ้น เอ้ย ได้ตั้งแต่แจ๋ปากบาดที่นี่พี่น้องเอ้ย งามหลาย ยายพรก็ขอบคุณเอฟซีทุกๆ ท่านเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจ เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ยายพรพี่น้องเอ้ย ยายพรมาเก็บเห็ดก็มีออเดอร์เข้ามาล่ะพี่น้อง แล้วก็ได้มาเก็บ อันบ่แม่นเก็บกินผู้เดียวเด้พี่น้อง ถ้าเก็บกินผู้เดียวยายพรก็กินบ่เบิดแล้ว หลายปานนี้เนาะพี่น้องว่าบ่ พุ้นน่ะพี่น้องเห็นบ่ โอ้ย อยู่ในป่าพุ้นน่ะ เบิ่งนี่ พี่น้องเอ้ย ยื้อบ่ถึงแล้วล่ะบาดนี้ พุ้นน่ะ โอ้ย ยื้อบ่ถึงพี่น้อง เดี๋ยวข้อยยื้อเอาก่อนเด้อ พุ้นน่ะพี่น้อง อันนี้สายพันธุ์ดำใหญ่ พี่น้องมาเบิ่ง พุ้นน่ะ ดอกนี่ใหญ่หนาแซ่บพี่น้องนี่ เบิ่ง โอ้ย เบิ่งนี่ งามๆ พี่น้อง เบิ่ง นี่นี่นี่ โอ้ย พุ้น โอ้ย สะออนเห็ดพี่น้องมื้อนี้ ตื่นเต้นนำเห็ดบาดที่นี่ เบิ่งแน่หลายคัก เอา พองถิ่มมีดแล้วล่ะพี่น้องบาดที่นี่ พี่น้องหันมาทางนี้บาดที่นี่ พุ้นน่ะ อันนี้ฮอยคนมาเก็บนี่พี่น้องนี่ อันนี้เพิ่นจ่งไว้ให้ยายพรเด้นี่พี่น้องนี่ ขนาดเหลือเพิ่นจ่งเด้นี่พี่น้อง เหลือเพิ่นจ่งก็สิล้นเข่งพุ้นเด้นี่ มันธรรมดาเด้พี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่งแน่ ความงาม พุ้นน่ะ โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย งวกซ้ายงวกขวา งวกไปทางใดก็มีแต่เห็ดซั้นแหล้ว ก็สิได้งวกซ้ายงวกขวาอยู่นี่ พุ้นน่ะ เอา เดี๋ยวยายพรจะเอาเข้าตะกร้า สรุปให้พี่น้องเฮาเบิ่ง สรุปเห็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งพี่น้อง ล้นเข่งอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นดอกใหญ่ดอกบาน เพิ่นน่ะล้นเข่ง ยายพรกะขอกล่าวขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ เก็บเห็ดรุ่นสุดท้ายพี่น้อง